สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นนิยายเสียงเรื่องรักนี้บุพเพอาละวาดตอนที่สองนะคะ เนื้อเรื่องแต่งโดยป้านวลชวนฟัง พากย์โดยป้านวลชวนฟังค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้ว ชัดชนคิดเล่เพทุบายเพื่อหาทางที่จะพักอยู่ห้องเดียวกับปาลิตา จนออกอุบายว่าท่านนายพลพลกฤษพ่อของเขาเป็นโรคหัวใจ ถ้าเรื่องที่เขาถูกอาแท้ๆจับตัวเรียกค่าไถ่แพร่งพรายออกไป ท่านคงจะต้องป่วยหนัก เขาจึงขอให้เธออนุญาตให้เขาหลบซ่อนตัวอยู่กับเธอที่นี่สักพัก ซึ่งคงจะเป็นเวลาไม่นานนัก เอาละค่ะ ฉันจะพยายามเข้าใจ เอาเป็นว่าฉันอนุญาตให้คุณหลบอยู่ที่นี่สักพักก็ได้ แต่คุณเองก็ควรจะเคลียร์เรื่องของคุณให้เรียบร้อยโดยเร็ว เพราะมันจะไม่สะดวกทั้งคุณและฉันด้วย ฉันต้องทำคลิปลง YouTube ไหนจะที่รับดูดวงส่วนตัวอีก คุณก็จะส่งเสียงหรือทำอะไรดังๆตอนฉันอัดวิดีโอไม่ได้ คุณเข้าใจหรือเปล่า และอีกอย่าง งานฉันก็ยุ่งมาก ไม่มีเวลามาดูแลคุณหรอกนะ อย่างพรุ่งนี้ฉันก็ยังมีสอนดูไพ่อีกสามชั่วโมง ตอนที่ลูกศิษย์ฉันขึ้นมาบนนี้ คุณก็เข้าไปอยู่ในห้องนอนฉันเงียบๆแล้วกัน อ๋อ แล้วอีกอย่าง คุณไม่ต้องมาส่งสายตาแบบนั้นกับฉันอีก ทำไมอ่ะ คุณกลัวหลงเสน่ห์ผมเหรอ พูดจบ ชัดชนก็ลืมตัว ทำตาทะเลนใส่หญิงสาวอีก ปาลิตาถึงกับส่ายหน้า คุณนี่หลงตัวเองชะมัดเลย ฉันเฉยๆมาก ไม่ได้จะหลงสนงเสน่ห์อะไรคุณหรอก ฉันแค่รู้สึกว่าสายตาแบบนั้นมันไม่น่าไว้วางใจ ก็เท่านั้น เนี่ยเหรอ สายตาไม่น่าไว้วางใจ ปกติมีแต่คนไว้วางใจผม อยากจะได้ผมไปเป็นผู้ดูแลทั้งนั้น งั้นก็คงต้องยกเว้นฉันไว้คนหนึ่ง อ้าว ทำไมล่ะ เพราะฉันชอบความสงบนะสิ อยู่ใกล้คุณมากๆ ดูท่าทางชีวิตจะวุ่นวาย แค่ข่าวซุบซิบของคุณก็มากเอาการอยู่ ยังจะมามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยอีก และคุณพ่อคุณท่านก็ยังเป็นผู้มีชื่อเสียงอีก ลำบากเหมือนกันนะ จะทำอะไรทีก็จะต้องตกเป็นที่วิจารณ์ของผู้อื่นอยู่ร่ำไปเนี่ย เออ ฉันขอโทษจริงๆนะ ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคุณน่ะ ฉันแค่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ระวังเถอะ ระวังอะไรอะ ระวังนะ เกลียดอย่างไรจะได้อย่างนั้น ระวังว่าคุณอาจจะต้องมาเป็นสะใภ้ตระกูลรักเกียรติกอบกุลก็เป็นได้ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเกลียดสักหน่อย ฉันแค่บอกว่าฉันไม่ชอบ ปาริตาแก้ตัวกับชายหนุ่ม แล้วเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นทันที แล้วคุณคิดว่าคุณจะอยู่ที่นี่สักกี่วันคะ ผมเองก็ยังไม่รู้ ที่ฉันถามเพราะคุณจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างใช่ไหมล่ะ คงจะไม่สวมอยู่ชุดเดียวแบบนี้ได้หรอก แน่นอนอยู่แล้ว ปกติชัดชนก็เป็นชายหนุ่มที่ค่อนข้างสำอางอยู่แล้วด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินเลย ผมคงต้องรบกวนให้คุณไปหาคุณพ่อผมเพื่อเอาเงินสดจากท่านมาใช้จ่ายน่ะ ถ้าให้ท่านส่งบัตรเครดิตมาให้เผื่อมีการรูดใช้จ่าย คุณอาผมอาจจะรู้ได้ หรือคนอื่นๆก็อาจจะรู้ด้วย ฉันนี่เหรอเป็นคนไปเอา ใช่ครับผม ก็ผมไปเอาเองไม่ได้นี่ เสียงปาริตาถอนหายใจ จริงๆชายหนุ่มอยากอวดสาวที่เขาแอบปิ๊งให้บิดาได้เห็นต่างหาก เราจะต้องไปเอาเงินจากท่านเมื่อไหร่หรอคะ แล้วท่านจะไม่เข้าใจอะไรฉันผิดใช่ไหมคะ ผมว่าเราไปหาคุณพ่อเลยก็ดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็จะไม่ว่างอีก ตอนนี้คุณพ่อมีเวลาให้ผมหรือเปล่า ก็พอได้ค่ะ แต่ตอนหัวค่ำฉันมีนัดดูดวงให้ลูกค้าทางไลน์น่ะ ฉันต้องกลับมาทำงาน จะไม่ว่างตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงห้าทุ่มเลย โอ้โห งานคุณยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ ก็ประมาณนั้น คุณเชื่อไหม ผมไม่เคยดูดวงเลย ก็เป็นไปได้ค่ะ คนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็มีเยอะแยะไป เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะ แล้วคุณทำคลิปลง YouTube คุณได้อะไรอ่ะ ก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณานะคะ ถ้าสมาชิกดูคลิปของเราแล้วดูโฆษณาด้วย เราก็จะมีรายได้จากตรงนี้บ้าง แต่ฉันถือว่าเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์งานของฉันด้วย เพราะว่ามีคนแอดไลน์เพื่อมาดูดวงส่วนตัวด้วยน่ะ ฉันชอบนะ งานนี้ เพราะบางทีคนที่เข้ามาดูดวงกับเรา เขามีปัญหา มีความทุกข์มาก็ได้ระบายออกบ้าง ความรู้สึกของเขาก็จะดีขึ้น แล้วฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ ก็จะแนะนำไปตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ฉันก็จะย้ำกับลูกค้าทุกคนว่า อย่าให้ดวงเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ให้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น เอาไว้ระวังไม่ใช่ระแวง แต่จะตรงไม่ตรงชีวิตของคนฟังเขาคงจะรับรู้ได้เองจากการอ่านไพ่น่ะ ผมอยากลองดูดวงกับคุณจัง อย่าดีกว่าค่ะ คุณลองไปหาฟังคลิปโดยรวมของแต่ละราศีดีกว่า ฉันทำลงไว้ในช่องแล้ว ทำเป็นรายสิบห้าวัน แล้วคุณก็ลองเทียบดูว่ามันเข้าเขาคุณบ้างหรือเปล่า คุณรู้ตัวหรือเปล่า คุณเป็นแม่หมอที่สวยเหมือนนางฟ้า คุณชัดชน ถ้าคุณไม่เลิกพูดจาแบบนี้นะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันไม่ใช่คนบ้ายอ คุณจำไว้ด้วย เอาละเอาละ อย่าเพิ่งโมโหครับ มีแค่คุณที่รู้จักชื่อผม ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณชื่ออะไร ฉันชื่อปาริตา ชื่อคุณเพราะมากเลยอะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผู้ถูกรักษา ปกป้อง ประมาณนี้ล่ะ ที่คุณแม่เคยบอกฉันไว้นะ ชื่อนี้คุณพ่อฉันตั้งให้ค่ะ มิน่าล่ะ มิน่าอะไรคะ ผมถึงรู้สึกอยากปกป้องคุณยังไงก็ไม่รู้ ผมพูดจริงๆนะ ปาริตารู้สึกว่าชัดชนคงจะทำให้หญิงสาวคนอื่นของเขาสยบกับเขาเพราะคารมของเขามามากมายแล้วสินะ แต่นั่นต้องไม่ใช่เธอแน่นอน หญิงสาวส่งสายตาค้อนชายหนุ่มกลับไป คุณคงไม่ได้ท่องอาขยานบทพิเศษประจำตัวคุณให้ฉันฟังหรอกนะคะ ชายหนุ่มกระแอมเล็กน้อยเมื่อถูกปาริตาดักคอ <coughs> ผมยังไม่เคยพูดประโยคแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนเลยต่างหาก ซึ่งจริงๆแล้ว เขาเองก็ไม่เคยพูดประโยคนี้กับผู้หญิงคนไหนจริงๆนั่นแหละ เพราะผู้ชายอย่างชัดชนรักเกียรติกอบกุล ลูกชายนายพลดังระดับประเทศ กับดีกรีในแบบกิตติมศักดิ์ให้กับหนังสือปกนิตยสารฉบับแนวหน้าของประเทศเท่านั้น ไม่ได้รับงานจนเกลื่อนแผง ถึงเขาจะเจ้าชู้ก็จริง แต่ก็แทบจะไม่ต้องลงมือจีบใครก่อนเลย ถ้าเป็นดาราที่มีชื่อเสียงหน่อย สบตากันพอจะดูกันออก ก็ลองคบกันดู โปรไฟล์ระดับเขาแล้ว เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทำให้มีสิทธิ์เลือกอย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่ผู้หญิงที่เขาคบ ก็มีสิทธิ์ที่จะ bye bye กันได้ไม่ยาก เพราะแต่ละนางก็เสน่ห์เหลือล้น เหล่านางแบบเซเลบดัง นอกจากเขาจะเป็นฝ่ายเลือก เธอเหล่านั้นก็อยู่ในโหมดมีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกัน เพราะในแวดวงหนุ่มไฮโซ ก็ไม่ได้มีแค่เขาเพียงคนเดียว ชายหนุ่มจึงมีความรักแบบฉาบฉวยมาโดยตลอด เพิ่งจะมาสะดุดตากับแม่สาวตาคมปากเก่งแบบปาริตาครั้งแรกนี่แหละ แต่ เอ๊ะ เขาว่าเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่สบตาคมๆนั่น และตอนนั้นเขายังไม่ได้ยินเสียงเธอเลยด้วยซ้ำ แล้วมาตอนนี้ ยิ่งรู้สึกคึกคักดีพิลึก เคยแต่เดทกับสาวๆที่เอออกับเขาไปทุกอย่าง กับอีกแบบที่ทำตัวอ่อนแอ รอให้เขา take care มาตลอด มาเจอแบบนี้ <laughs> ก็ได้รสชาติของชีวิตแปลกๆ ทำให้ปาริตายิ่งน่าค้นหาไปเสียอีก เอาเป็นว่าฉันเชื่อคุณค่ะ ปากบอกว่าเชื่อ แต่หญิงสาวมองเขาด้วยหางตา แล้วส่งยิ้มแปลกๆให้เขาหนึ่งที จนชัดชนต้องบอกกับตัวเองในใจ เดี๋ยวเธอยั่วเก่งนัก ถึงเวลาเขาเอาคืน สาวน้อย เธอจะร้องไม่ออกเลยเชียวแหละ คุณชัดชนคะ เราจะไปพบคุณพ่อคุณเลยหรือเปล่าคะ ฉันต้องรีบกลับมาทำงานต่ออีกนะคะ เออ ผมมีอีกเรื่องที่สงสัย คุณทำงานเยอะขนาดนี้ แฟนคุณรับได้เหรอ ฉันไม่มีแฟนค่ะ ปาริตาตอบพลางคิดในใจว่า แต่นี่จะคิดว่าเธอผิดปกติหรือเปล่านะ ผู้หญิงวัยขนาดเธอนี่โดยมากก็จะเป็นปาท่องโก๋ติดแฟนทั้งนั้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลย คุณถูกหักอกเหรอ หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ ไม่มีใครหักอกฉันได้ ปาริตาทำสีหน้ามั่นใจ ทำไมล่ะครับ ชัดชนทนไม่ไหว ชายหนุ่มอดที่จะถามคำถามนี้ออกมาไม่ได้ ก็เพราะว่าฉันไม่ได้คิดที่จะคบใครนะสิ ฉันมีความสุขกับชีวิตแบบนี้ค่ะ วันๆฉันไม่ค่อยมีเวลาน่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปพบใครด้วย จะไปเที่ยวทีก็กับเพื่อนที่สนิทมากๆ ซึ่งก็นานๆทีตามต่างจังหวัดอะไรประมาณนั้น ไม่อย่างนั้นแล้วเพื่อนสนิทของฉันที่มีอยู่สองคนก็จะแวะมาหาฉันที่นี่แหละค่ะ ฉันเป็นคนมีเพื่อนไม่เยอะ แต่เพื่อนของฉันน่ะ คุณภาพคับแก้วนะ แม่หมอสาวขยิบตาหนึ่งข้างให้ชายหนุ่ม โอ้ย แม่คุณ อยากจะละลายลงไปกองกับพื้น ชัดชนคิดในใจ ผู้หญิงบ้าอะไรเนี่ย นี่เธอไม่ได้ตั้งใจหว่านเสน่ห์ใส่เขาใช่ไหม นั่นคุณเป็นอะไรไปคะ หน้าตาของชัดชน ดูพิลึกพิลั่น จนปาริตาต้องเอ่ยถาม เออ ผมอยากถาม หยุดเลยค่ะคุณชัดชน คุณจะเล่นร้อยคำถามกับฉันไม่ได้นะ ฉันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ชัดชนถึงกับหน้าจ๋อย งั้นเราไปคุยกันในรถก็ได้ครับ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอได้ แล้วคุณจะออกไปชุดนี้นะหรอ ถ้าหากคนของคุณอาคุณเห็นเรา มันจะเป็นเรื่องนะ ฉันว่าคุณควรจะเปลี่ยนเสื้อก่อนก็ยังดี ปาริตานึกขึ้นได้ว่า เธอมีเสื้อทีเชิ้ตไซส์ใหญ่ของผู้ชายอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวนะ เธอพูดพลางเดินไปค้นเสื้อตัวนั้นมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วนำเสื้อตัวนั้นมายื่นให้ชายหนุ่ม ชัดชนรับเอามาถือไว้อย่างงุนงง เสื้อในมือของเขากลิ่นหอมกลุ่นเลยทีเดียว มันคล้ายๆกับกลิ่นน้ำหอมแบรนด์ดังที่เขาใช้ ไม่ใช่คล้ายสิ มันใช่เลย นี่เสื้อคุณพ่อคุณเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ คุณพ่อฉันท่านเสียไปแล้ว รวมถึงคุณแม่ฉันด้วย ท่านจากฉันไปพร้อมกัน หญิงสาวบอกเขา แววตาของปาริตาเศร้าสลดลงทันใด แล้วเสื้อนี่ คุณถือเหรอคะ ไม่กล้าใส่เสื้อของคนอื่นเหรอ ทบทวนใหม่เถอะ ฉันคิดว่ายังไงมันก็ทำให้คุณปลอดภัยมากกว่า เปล่า ผมไม่ได้เรื่องมากขนาดนั้น ผมแค่สงสัยว่าเป็นเสื้อของใครก็เท่านั้น ชายหนุ่มลืมตัว ไม่พอใจเจ้าของเสื้อ เฮ้อ นี่เขาหึงเธอเหรอ หวงเธอ เขามีสิทธิ์อะไร ในเมื่อเขาและเธอเพิ่งพบกัน แถมยังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย อีกอย่างออกจะติดหนี้บุญคุณเธอด้วยซ้ำ อ๋อ ของเพื่อนฉันเองค่ะ เขา ผมหมายถึงเจ้าของเสื้อ เขาเคยมาค้างที่นี่ด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่ก็นานๆที เมื่อกี้เธอเพิ่งบอกกับเขาว่าไม่มีแฟน แต่มีเพื่อนชายที่มาค้างที่ห้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้ว ใกล้จะถึงเวลาตามที่นัดไว้กับโจรเรียกค่าไถ่ คือเวลาหกโมงเย็น แต่ท่านนายพลพลกฤษกลับดูผ่อนคลาย จนน้องชายอย่างพลเทพต้องถามพี่ชายดู แต่ท่านนายพลก็แสร้งไม่รู้เรื่องทั้งหมด โจรมานัดพี่ไว้หกโมงใช่ไหมครับ ตอนนี้ใจของพลเทพไม่มีความสุขเลย กลัวสารพัดจะกลัว กลัวหลานชายจะบอกพี่ชายตน กลัวตัวเองไม่ได้เงินค่าไถ่แล้วถูกคนของบ่อนตามไล่ล่า เมื่อครู่เขาก็โทรถามลูกน้องอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองก็ยืนยันว่าตามหาตัวของชัดชนไม่เจอ เดี๋ยวอีกสักพัก เขาคงต้องเปลี่ยนแผน เพราะถ้าพี่ชายยอมเอาเงินไปตามจุดนัดพบ ที่เขาให้เอาเงินไปทิ้งไว้สองจุด จุดละสองล้านห้าแสนบาท แล้วถ้าเกิดพี่ชายเอาเงินไปวางครบแล้วตามจำนวนที่เขาเรียกไป แล้วเขาไม่สามารถส่งตัวชัดชนให้กับพี่ชายได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น พี่อาจตัดสินใจแจ้งความก็ได้ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแผนก่อน ปาริตาค่อยๆเปิดประตู แล้วแง้มออกดูว่าข้างนอกประตูห้องมีใครที่ผิดสังเกตหรือเปล่า จริงๆแล้วเธอค่อนข้างมั่นใจในระบบความปลอดภัยของคอนโดนี้ แต่มันแย่ตรงว่าคนร้ายก็อยู่ในตึกเดียวกับเธอนี่สิ เอาล่ะคุณ ยื่นมือมาคล้องแขนผมสิ เราต้องแสดงให้สมจริง เป็นคู่รักกันจะได้ไม่มีใครสนใจเรา ทั้งสองคนเดินออกไปจากห้อง ยังไม่ทันถึงลิฟต์ดี ความบังเอิญอย่างที่ไม่น่าบังเอิญก็เกิดขึ้น ลูกน้องของพลเทพเดินออกมาจากลิฟต์และกำลังจะเดินมายังทางเดียวกับที่ปาริตาและชัดชนกำลังเดินมาในขณะนั้น ดีว่าทางชัดชนเห็นสองคนนั้นก่อน ชายหนุ่มบีบมือของหญิงสาวแล้วรีบกระซิบ นั่นคนของคุณอา ปาริตาได้ยิน หญิงสาวใจเต้นรัว เมื่อรู้ว่านั่นคือโจรที่จับชายหนุ่มมาเรียกค่าไถ่ คุณนิ่งๆ แล้วเนียนตามผมก็พอ ชัดชนแกล้งดันหญิงสาวเข้ากับประตูห้องบานหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องของใครไม่รู้ เขาแกล้งดันซุกไซตามซอกคอหญิงสาว เพื่อเอาหน้าหลบไม่ให้ลูกน้องของพลเทพเห็น ตอนแรกปาริตาตกใจมาก ลมหายใจร้อนๆของชัดชน พรมไปทั่วคอทั่วหน้าของเธอ จนเธอเกรงไปหมด เหมือนกับเธอรู้สึกว่าเขาหอมตามซอกคอเธอจริงๆอย่างนั้นแหละ แต่ พอชายสองคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ หญิงสาวก็เกิดใจกล้าขึ้นมาเพราะกลัวว่าชายหนุ่มจะถูกจับได้และเป็นอันตราย หญิงสาวรีบตีเนียนตามชายหนุ่ม เธอเอามือโอบรอบคอเขาเพื่อจะให้ช่วงแขนบังหน้าชายหนุ่ม พลางพูดตอบโต้สนทนาให้ชายสองคนนั้นได้ยิน ใจเย็นก่อนสิคะ ยังไม่ทันเข้าห้องเลย ไม่ไหวแล้วคนเราสมัยนี้ ไม่มีน้ำอดน้ำทนเลยไม่ต้องอับต้องอายกันแล้วผู้หญิงผู้ชายสมัยนี้ อยากจะทำอะไรตรงไหนก็ได้เหรอ ชายหนึ่งในสองคนนั้นวิจารณ์ดังๆเหมือนอยากให้เธอกับชัดชนได้ยิน แต่อีกคนก็แย้งไว้แล้วดึงชายคนที่จ้องมองมายังพวกเธอให้รีบไป เออช่างมันเถอะ ผู้ชายคงจะเมาน่ะอย่าไปสนใจเลยมึงไปจ้องดูมากเดี๋ยวตามึงก็เป็นกุ้งยิงหรอก กุ้งยิงบ้าอะไรกูไม่ได้แอบดูใครอาบน้ำ มีแต่พวกหน้าด้านที่มาเล่นหนังสดให้คนเขาดู ชายคนนั้นกล่าวสบถเสร็จและรีบเดินตามชายอีกคนหนึ่งออกไปอย่างรวดเร็ว นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณ ก็ตบตาพวกโจรนะสิ ว่าแต่ว่า คุณนี่ เนื้อหอม หอมไปหมดเลย คุณชัดชน คุณนี่มัน ลวนลามฉันแล้วยังจะมาพูดจาแทะโลมฉันอีกเดี๋ยวเถอะโมโหขึ้นมาไม่ช่วยซะเลย ผมลวนลามคุณเหรอ เมื่อกี้ใครบอกนะให้ใจเย็น รอให้เข้าห้องก่อน งั้น คืนนี้เข้าห้องแล้วผมขออนุญาต ได้ไหม ปากดีแบบนี้ต้องไม่มีที่นอนซะละมั้งคะคุณชัดชน โธ่คุณ ผมก็แค่ล้อเล่นหน่อยเดียว ผมขอถอนคำพูดที่ว่าคุณเป็นนางฟ้า จริงๆคุณนี่ โหดเหมือนแม่มด ปาริตารู้สึกเหนื่อยอ่อนใจด้วยกลัวตัวเองจะไม่ปลอดภัยไปด้วยทั้งจากโจรคู่อริของชัดชนและจากตัวชายหนุ่มเอง นี้เธอต้องมานั่งต่อปากต่อคำกับใครที่ไม่รู้จักก็ไม่รู้ เรียกว่าแทบจะตลอดเวลาเลย ตั้งแต่เจอหน้าตานี่ความสงบสุขที่เธอเคยมี มันหายไปไหนนะ ราวๆห้าโมงครึ่งพลเทพเดินกระหอบกระหืดเข้ามาหาท่านนายพลพลกฤษ พี่ครับ เมื่อกี้พนักงานรักษาความปลอดภัยแจ้งว่า มีคนเอาจดหมายฉบับนี้มาส่งให้พี่ครับ ไหนเอามาดูซิ ท่านนายพลแซงกระตือรือร้นเอื้อมมือไปหยิบจดหมายจากมือน้องชายแล้วคลี่ออกอ่าน พลเทพรีบแซงถามด้วยความร้อนรน ใช่จดหมายจากพวกที่เรียกค่าไถ่หลานหรือเปล่าครับ ท่านนายพลพยักหน้า มันว่ายังไงบ้างครับ น้องชายตัวดีแซงถามต่อท่านนายพลแซงทำสีหน้าคิดหนัก มันขอเลื่อนเวลานัดส่งตัวประกันออกไป หรือว่า มันคิดจะเรียกเงินเพิ่ม หรือเราจะแจ้งตำรวจดีเทพน้องว่ายังไง ผมเกรงว่าถ้าพี่ทำแบบนั้น ตาชัดจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ก็ในนี้มันไม่บอกเวลาที่แน่นอน บอกแค่ว่าเลื่อนออกไปก่อนจนกว่ามันจะติดต่อมาใหม่ ไอ้โจรกระจอกเอ้ยท่านนายพลสบถอย่างหัวเสีย ประเดี๋ยวจับติดคุกซิเข็ด พลเทพอยากจะร้องไห้ออกมายิ่งนัก เขามันโจรกระจอกจริงๆ ที่สุดคือเขากลัวคำของพี่ชายที่ว่าประเดี๋ยวจับติดคุกเสียให้เข็ด กลัวจนอยากจะสารภาพออกไปเดี๋ยวนี้เลยทีเดียวแต่เขาจะบอกกับพี่ชายยังไงว่าตอนนี้หลังจากที่เขาวางยาสลบหลานชายแล้วตอนนี้หลานชายหายไปไหนเขายังไม่รู้เลย จากที่ผิดเรื่องเดียวก็กลายเป็นความผิดหลายเรื่อง ระหว่างที่ขับรถมาหาผู้เป็นบิดาโดยมีปาริตาเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับเขา เขาเข้ามาใต้อาคารที่เป็นที่อยู่ของบริษัทที่เขาดูแลกิจการให้คุณพ่ออยู่ เขาถามบิดาและบิดาของเขาบอกว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ ตอนนี้ทั้งเขาและเธอมาจอดอยู่ใต้ลานจอดรถของอาคารที่ว่านี้แล้ว แต่ชายหนุ่มกลับเห็นรถของอาพระเทพจอดอยู่ที่นั่นด้วย นั่นรถของอาผม ชายหนุ่มบอกกับหญิงสาว ฉันว่าถ้าคุณจะหลบคุณมาที่นี่ไม่ปลอดภัยหรอก แต่ผมไม่มีเงิน คุณให้ท่านโอนให้ก็ได้นี่ บัตร เอ ที เอ็ม ผมก็ไม่มี สมุดบัญชียิ่งไม่มีใหญ่ คุณไว้ใจฉันหรือเปล่าล่ะคุณให้คุณพ่อของคุณโอนเข้าบัญชีฉันก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปถอนด้วยกัน โอนบัญชีฉันไม่มีใครรู้ด้วยว่าเป็นใคร จริงสิแบบนั้นก็ได้ผมลืมคิดไป จริงๆแล้วชัดชนอยากอวดสาวที่เขาปิ๊งให้พ่อได้เห็นมากกว่า ปกติเขาก็ไม่เคยพาใครมาอวดท่าน ชายหนุ่มรู้สึกงงๆกับตัวเองเหมือนกัน เอาคุณจะรีบทำอะไรก็รีบทำเข้านะคะเดี๋ยวเราต้องไปธนาคารอีกธนาคารในห้างปิดหนึ่งทุ่ม อีกอย่างคุณเองก็ยังต้องหาซื้อเสื้อผ้าแล้วโทรศัพท์กับซิมอีกด้วยจะได้เอาไว้ติดต่อกับคุณพ่อคุณได้ จริงสิคุณนี่รอบคอบชะมัด อีกอย่างสองทุ่มเราควรจะกลับถึงคอนโดแล้วเพราะว่าฉันมีนัดดูดวงกับลูกค้า คุณได้ค่าดูดวงครั้งละเท่าไหร่ คุณถามทำไม ยกเลิกไปผมจะจ่ายให้มากกว่า อย่ามาพูดแบบนี้กับฉัน คนที่เขาติดต่อเข้ามาแสดงว่าเขาไว้ใจฉันอยากที่จะเข้ามาปรึกษาและนั่นแสดงว่าเขามีปัญหา ฉันยกเลิกไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคิวของลูกค้าท่านอื่นๆก็จะรวนหมด งั้นคิวของคุณยาวไปจนอีกกี่วัน หลังจากนั้นผมจะจองทุกชั่วโมงตั้งแต่สองทุ่มถึงห้าทุ่มของทุกวันตามที่คุณเคยบอก นี่คุณกำลังจะเอาเงินของคุณฟาดหัวฉัน ซึ่งจะบอกให้นะว่าคุณทำไม่ได้ จำไว้ฉันช่วยคุณเพราะเห็นแก่คุณพ่อของคุณ ถ้าคุณยังทำนิสัยแบบนี้คุณต้องไปหาที่หลบซ่อนตัวใหม่ อ๋อ อีกอย่าง คิวฉันยาวไปจนถึงปลายเดือนนู่นถ้าคุณอยากให้ฉันช่วยอะไรก็ต้องก่อนสองทุ่ม และบางทีก็ไม่เสมอไป เพราะกลางวันฉันก็ต้องทำคลิปอีกฉันเคยบอกคุณแล้วว่าฉันไม่มีเวลา ชัดชนคลานที่จะเถียงกับหญิงสาวเดี๋ยวเกิดพอดีพอร้ายพูดไม่ถูกหูเธอจะไม่ยอมให้เขาพักอยู่ด้วยชวดกันพอดี งั้นคุณเอาเลขบัญชีคุณมาผมจะส่งให้คุณพ่อ ปาริตารีบหยิบกระดาษเขียนชื่อบัญชีและเลขที่บัญชีรวมถึงชื่อธนาคารที่เธอมีบัญชีเงินฝากอยู่ให้กับชายหนุ่ม ชายหนุ่มยืมโทรศัพท์ของหญิงสาวกดหาพ่อของเขาทันที ฮัลโหล มีอะไร ท่านนายพลเห็นหมายเลขที่ปรากฏหน้าจอก็จำได้ว่าลูกชายใช้เบอร์นี้โทรเข้ามาหาเขาเมื่อครั้งก่อน พ่อครับ ช่วยโอนเงินเข้าบัญชีนี้ให้ผมหน่อยเอาแสนหนึ่งครับ หญิงสาวตกใจที่ได้ยินจำนวนเงินที่เขาขอให้ท่านนายพลพลเทพโอนให้ รีบหน่อยนะครับอีกสักพักผมจะไปถอนที่ธนาคาร ท่านนายพลจดรายละเอียดทั้งหมดตามที่ลูกชายของท่านแจ้งมาแล้วเอาไปยื่นให้เลขาสาว รีบเอาไปจัดการด่วน ได้ค่ะท่านเสียงเลขาสาวรับคำ เท่านี้นะ ท่านนายพลตัดบทการสนทนาเพราะตอนนี้พลเทพก็อยู่ในห้องนั้นด้วย เอาละงั้นเรารีบไปที่ห้างกันเถอะ ไปหาซื้อเสื้อผ้าของคุณก่อนแล้วก็ซื้อโทรศัพท์หาข้าวทานเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เข้าแบงค์แล้วเราจะได้รีบกลับเดี๋ยวรถติด หญิงสาววางโปรแกรมยาวเลย ชัดชนนิ่งคิด นี่เขาจะรุกจีบเธอแบบไหนดีนะ เธอไม่มีอะไรที่เหมือนผู้หญิงแบบที่เขาพบมาเลย จะว่างกเงินก็อาจจะใช่ เห็นทำแต่งานงกงกอะไรก็งานงานงานแต่พอจะจ้างให้เงินเยอะๆก็กลับไม่เอาซะอีก แต่เรื่องจะล้มเลิกการจีบเธอเขาไม่ทำแน่ จริงๆเขาจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็ทำได้เพราะอาพลเทพก็ต้องยอมรับทุกอย่างอยู่ดีเมื่อเขาปรากฏตัว ที่เขาไม่ยอมกลับ ก็เพราะอยากจะหาเรื่องอยู่กับเธอคนนี้ต่างหาก หลังจากทำตามโปรแกรมที่วางไว้เสร็จ ตอนเข้ามานั่งด้วยกันในรถ ปาริตาอดที่จะถามชายหนุ่มไม่ได้ นี่คุณ คุณขอให้คุณพ่อคุณท่านโอนมาเยอะขนาดนี้ คุณคิดที่จะอยู่ที่คอนโดฉันกี่วันกันแน่ ผมก็ยังบอกไม่ได้ แต่คุณรับปากแล้วว่าคุณจะรีบเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ ใช่ ขอเวลาผมหน่อย ชายหนุ่มแซงทำหน้าเคร่งขรึมคุณคิดทอดสายตาเศร้า โอเคโอเคฉันเข้าใจ ฉันก็ไม่ได้รังเกียจหรืออยากกดดันอะไรคุณหรอก ฉันแค่ไม่ชิน ฉันเคยใช้ชีวิตอยู่แต่เพียงลำพัง เลยอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ อีกหน่อย คุณอาจไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว นี่ ฉันเคยบอกคุณแล้วว่าอย่าพูดแบบนี้ อย่ามาหยอดอะไรกับฉัน ผมขอบอกคุณตรงๆว่าผมไม่ได้หยอด ผมคิดว่า ผมกำลังตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว คราวนี้ชายหนุ่มไม่ทำหน้าทะเล้นใส่ปาริตาอีกแล้ว เขาสบตากับเธอตรงๆอย่างจริงจัง จนปาริตาเป็นฝ่ายต้องหลบ เธอหันไปมองกระจกหน้ารถ และเริ่มเคลื่อนรถสตาร์ทออกไปจากลานจอดนั้น เสียงเธอตอบกลับชายหนุ่มอย่างเรียบๆ ไม่ได้แสดงอาการโกรธหรือไม่พอใจแต่อย่างใด เสียงที่พูดเหมือนเป็นประโยคบอกเล่ามากกว่า ฉันไม่ใช่ของเล่นของลูกเศรษฐี แล้วจากนั้นก็ไม่มีบทสนทนาใดๆของทั้งสองคนอีก จนถึงคอนโดของปาริตา ชายหนุ่มและหญิงสาวช่วยกันหอบของพรุงพรังที่ซื้อมาจากห้างขึ้นไปบนห้อง ที่จริงชัดชนจะขนคนเดียว แต่ปาริตาไม่ยอม นี่หวังว่าพวกเราจะไม่เจอลูกน้องคุณอาคุณอีกนะ ปาริตาเปรยขึ้น ทำให้ชัดชนนึกถึงเหตุการณ์นั้นขึ้นมาทันที อยากจะขอบคุณสองคนนั้นเหลือเกิน เป็นครั้งแรกที่ทำให้เขาได้สัมผัสใกล้ชิดเธอมากขนาดนั้น จะว่าเขานิสัยไม่ดีก็ได้ เขาแอบถือโอกาสหอมเธอจริงๆไปสักสองฟอด ก็เขาชอบกลิ่นกายสาวของเธอจัง กลิ่นโคโลนอ่อนๆนั้นด้วย ชายหนุ่มเผลอคิดถึงฉากวาบหวามของตัวเองกับหญิงสาว นี่ คุณชัดชน คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม เราสองคนคงไม่เจอพวกนั้นอีกหรอกนะ ค่ะครับ ชายหนุ่มตอบรับ แต่แอบอมยิ้มกับความทะเล่นทะลึ่งของตัวเอง ที่มาคิดเรื่องแบบนั้นในเวลาแบบนี้ซะได้ เมื่อขึ้นไปบนห้องของหญิงสาวเรียบร้อย เธอรีบเอาเสื้อผ้าของชายหนุ่มลงเครื่องซัก แล้วรีบเอาไปตากที่ระเบียง คุณอยู่ชุดนี้ก่อนแล้วกัน พวกเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นที่คุณซื้อมา ดูจะไม่หนามาก ตากลมแรงๆที่ระเบียงแป๊บเดียวก็คงแห้งแล้ว เพราะข้างบนนี้ลมแรงอยู่ค่ะ จริงๆหญิงสาวบอกให้เขาซื้อชุดนอนที่เข้าชุด เป็นเสื้อกางเกงขายาวแบบสุภาพ แบบชุดนอนผ้าแพรทั่วไป แต่เขาเองอีกละที่สมองด้าน คิดว่าอยากโชว์ซิกแพคกางเกงขาสั้น อวดหุ่นล่ำๆ ให้หญิงสาวผู้ไม่ประสีประสา แบบปาริตาได้หวั่นไหว เลือดลมฉีดพุ่งขึ้นสมอง พอเธอค้านเขา เขาก็อ้างว่าไม่ชิน ทั้งที่ตอนอยู่บ้าน เขาก็ใส่แบบที่เธอบอกนั่นแหละ ปาริตารีบจัดแจงเรื่องเสื้อผ้าของชายหนุ่ม เธอรีบขอตัวเข้าไปอาบน้ำเพื่อที่จะได้สดชื่นขึ้น ทำให้สมองปลอดโปร่ง วันนี้เป็นวันที่เธอทั้งตื่นเต้น ตกใจ และเหนื่อยใจมาทั้งวันแล้ว แต่จะหยุดทำหน้าที่เธอก็ทำไม่ได้ หญิงสาวอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำ เธอไม่กล้าใส่ชุดนอนตามปกติ เธอเลือกที่จะใส่กางเกงขาสั้นแค่เข่า และเสื้อยืดหนึ่งตัว ดูสิ ชีวิตต้องเปลี่ยนไปตั้งแต่ตานี่เข้ามาเลยทีเดียว ปกติเธออยู่คนเดียวก็อยากใส่ชุดนอนหวานๆกระโปรงสวยๆอะไรก็ได้ นี่สถานการณ์แบบนี้มันจะคงอยู่กับเธอนานแค่ไหนกันนะ จบตอนที่สองของรักนี้บุพเพอาละวาดค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปจากทางช่องได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ